สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ เช้านี้พามาตกกระพงบุฟเฟ่นะครับ เป็นแมตช์ปลากระพง วังครับ มีทั้งหมด3บ่อนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ นักกีฬาออกันอยู่ ตรงนู้นจะอย่างเยอะเลยนะครับ โอเค เช้านี้ก็พอได้ยืดเส้นยืดสายกันครับ เดี๋ยวก็ติดตามรับชมผลงานนะครับ ก็ ไม่ได้ตกกระพงนานแล้วก็เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่าวันนี้ผลงานปลากระพงจะเป็นยังไงนะครับ ก็เช้าๆก็ เลือกใช้เป็นคันสปินยาวๆไว้ก่อนนะครับก็เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็น เหยื่อปักนะครับ โอเค ถ้าไงก็เดี๋ยวติดตามรับชมครับอีก5นาทีเกมจะเริ่มขึ้นแล้วครับ ก็อีก1นาที เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เกมกำลังจะเริ่มขึ้น ตรงกลางคนเยอะมากเลยครับ เกมเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไม้ได้ลงไปแล้วครับ ยังเงียบอยู่นะครับสองไม้นะ สองไม้ยังเงียบอยู่นะครับ สองไม้แล้วยังเงียบอยู่เลย ไม่เดือดครับไม่เดือด ไม่เดือดครับไม่เดือด แปลกมากครับไม่เดือดครับไม่เดือดเดินครับ ไม่เดือดไม่มีปลาขึ้นเลยเงียบกริบเลยครับ เกิดอะไรขึ้น โดนแล้วครับโดนแล้วมาแล้วครับ ปลาไปขวาแล้วครับปั๊มเลย ปั๊มเลย ขวานะครับ
ไปไหนนะจะรีบอัดไปไหนนะ ช่องแล้วตอนนี้ติดช่องเลย ใจเย็นใจเย็น ตีเลยพี่ตีเลยตีเลยผมตักให้
มาแล้วช่างนกมาแล้ว
ตัดเลย
ปลายางเพชรเดเล่ เอาช่างนกตักเลยตักเลย
ตัดตรงไหน ไหนยังไม่ลอยดิ
เนี่ย งานให้เนี่ย รอดแล้ว รอดแห้วแล้วขอบคุณครับ
หัวกี่กรัมอ่ะ
ฮะหัว14
ถือไปแบบนี้เลยง่ายกว่า
เหรอไม่จับปากแม่งเลย
ไม่ติดตัวเนี้ยโลกว่าผมยังไม่ติดเลยผมยังสู้น้องก็ไม่ได้เลย
นี่ครับ เดเล่14กรัม รอดแห้วแล้วรอดแห้วแล้ว ครับ กัดเพชรเดเล่สีฟ้านะครับ เฮ้ยถ่ายรูปภาพนี้ให้รูปหนึ่ง นี่ GoPro เปิดอยู่ นี่ครับ รอดแห้วแล้วครับแต้มแรก มาช้าแต่ก็มานะครับเนี่ยเหยื่อที่ใช้นะอาถ่ายเหยื่อ โอเค ตามกันต่อนะครับ ปิดกล้องเลย ปลาเล็ก ปิวมาเลยครับ <laughs> น่าจะไซโลไหมไม่ถึงไหม ไม่ถึงโลหรอกมั้งเนี่ย ไม่ถึง ปลา 6.6 เขาให้ปล่อยหรือเอากลับแล้วเนี่ยเอากลับไปทอดได้ไหม
อย่างว่าก็รู้
6.6
บอกแล้ว70ก็เก่งแล้ว
6.6 หัวจิกด้วยนะ ช่างหัวจิกด้วยเขาได้ 6.6 เอากลับไปให้ลูกกินไหมพี่แดงไซส์นี้เขาให้เอากลับไหมหรือว่าปล่อย
ได้เอาไปเถอะ
แล้วแต่เราใช่ไหม
ราดน้ำปลาอย่างน้อย ทอดง่ายด้วยไม่เปิด
อ่ะดึงขึ้นมา6.6
เอ้ยเชี่ยมันกระโดด
อ้าวมีปลานี่หว่า ติดปลาหรือติดอะไรอ่ะดึงอย่างนั้นอ่ะ ปลา ใช่ใช่
6.6
ปล่อยด้วย
ผมก็ต่อสายหน้าไปสองรอบแล้ว
รายงานสถานการณ์ล่าสุดนะครับดูครับ สภาพอากาศ
รายงานสภาพอากาศ สภาพอากาศแย่
ไม่ต้องพูดถึงครับ game over ครับไม่รู้ฝนจะหยุดหรือเปล่านะครับถ้าไม่หยุดก็จะต้องกลับบ้านแล้วนะครับ ต้น2แต้มครับ
จับร่ม
นี่หลังฝนตกนะครับเรากำลังจะเริ่มเกมช่วงบ่ายกันนะครับ
หนูได้ไปเยือนเรือบางที
ครับว่างๆเชิญครับ
เสียค่าน้ำมัน
<laughs> ฝั่งนี้5แล้วนะครับพันกันแน่นอน
โอ้
ตรงนู้น
พวกตีขวางโน่
เป็น10ครับต้นปาล์มบังอยู่
แต่ขอให้ตีทางแถวนี้นะไม่ได้ไปหูขวางนะให้พยายามเดินทางนี้กันเพราะทางนี้คนมันเยอะ
คนละไม้ก็ยังดี พี่บ่าวชิดริมเลยนะเรียงตามหน้าเลยนะ อุ้ยพันของใครไปนั่น เงียบกิ๊บ เข้าสู่ไม้ที่2
ไม่รู้มันกี่ตัว
เงียบกิ๊บเงียบกิ๊บ มันไปบอกเพื่อนมันแล้วงั้นน่ะ นู่นไงนู่นไง ตัวเล็ก เรียบร้อยครับน่าจะใหญ่แหละครับ
ดึงดีๆ ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ แป๊บนึง
มีสวิงไหมครับ
จดมีสวิงไหมสวิงมาช่วยหน่อย นู่นลากไปขึ้นทางนู้นทางนี้พยางข้ามทางนู้นไป
มันนิ่งแล้วมันนิ่งแล้วพี่มันนิ่ง จะลากเกยพยาง พี่ชดจัดการให้หน่อย
เลยพยางเดี๋ยวตาเป็ดเกี่ยวพยาง
โอ้ยปลา
พี่
ยางผมไม่เห็นพายาง
ผมไม่มีสามทางครับ โอเคขอบคุณครับ
นั่นลุ้นปลาไส้สาม
นี่เหรอ
ไส้สามไส้สี่
ผมตกอีกโตแล้วมั้งตัวเนี้ย
โอ เค
มันไม่โดดเลยนะครับ
ครับไม่โดดเลย
ผมพ่วงมันอยู่ตั้งนานพี่มาเว็บเดียวเรียบร้อยเลย
ไม่เมื่อกี้อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ไงอมไงแต่มันไม่โดนเบ็ด
โอเคเดี๋ยวพาไปชั่งก่อนนะอาจจะติดรางวัลนะครับ
ลุ้นมีลุ้นได้ไปนะ
มีลุ้นรางวัล มีลุ้นรางวัลนะครับโอ้ย
ถ้ากี่ผมล่วงตะโกนบอกด้วยนะ
ครับ
ไม่เวลาตัวเมียติดแต่มันก็มาด้วย
เบียด
ขอชั่งหน่อยครับเพื่อติดรางวัล
ก็มีลุ้นปลาห้ายังไม่มี
แต้ม3ผมว่าปลา3
เอา
โอ้โห 3.36 โอ้ยมันเลยอ่ะ
336
ปลาไม่มีรางวัลนะเนี่ยปลาแบบเนี้ย
เอาสวยๆสักที
3 2 1 3 2 1 ขอบคุณครับ
ส่งให้ผมด้วยนะ โอเค นี่ครับ ครับ ฟ้า ปอ นั่นน่ะ ข้างพี่พิษอ่ะ เหนื่อยเลย ไม่เข้าปากด้วย โอเค
ปลาน่าจะเริ่มกินแล้ว
จะเริ่มกินแล้ว ขึ้นมา เอชนี่ปลาเราครับ ชวับ โอเค3 แต้ม 3 แต้มจะแมว พี่ฟ้าวันนี้หน้าพี่ดูดำๆนะราศีไม่จับเลยพี่แห้วแน่นอน หน้ามองๆนะพี่ฟ้า พี่ฟ้า หน้าพี่หมองๆนะวันนี้ดูท่าจะแห้ว อุ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้โห โอ้ใหญ่ หลุดเหรอ โอ้ย เสียว พี่ผมขอไม้นึงผมว่าจะเดินผ่านแล้วผมขอไม้ เดี๋ยวนะ
กัดสองทีแล้วนะ
ผมว่าจะไปแล้วผมขอไม้นึง พี่ฟ้าทำอะไร
โอ้ยแล้วดูเหยื่อเขาดีบัง
กัดสองทีแล้วกัดหลุดกัดหลุดเลย เอาเลยพี่
โอ้โหเหยื่อ
กัดในหลุมมาดี
กัดตรงไหนอะนะ
ข้างหน้าเนี่ยนั่นแหละ
ฮะ จริงเหรอ ผมไปมั่วพี่ฟ้าดีกว่า
สองทีเลยนะ
หมดเวลาแล้วนะครับ 3 แต้มครับของเรา ยังมีผลงานกลับบ้านนะครับ
ลากไปเลยหิ้วไปทำไม ป่ายากกลัวอะไร
ลากไปเลยใช่ไหม นี่ครับปลาเรานะครับ
อย่างกระจูงลูกงัวเลย จูงอย่างกระจูงลูกงัวเลย
ลูกหมูไงวะเนี่ย ผมไม่ต้องชั่งแล้วนะ รู้น้ำหนักอยู่แล้วตัวเดียว
เออครับ เอาหน่อยโอ้ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะ
เนี่ยนะก็จะถ่ายก็ถ่าย เดี๋ยวผมถ่ายคู่เขาก็ได้อะ
โอ้โหบังน่าเกลียดมากเลยตัวเล็กกันนะปล่อยเถอะ
มา ช่างนกมา
สองตัวไม่เท่ากันเลย
จะถ่ายก็ถ่าย
2 1ขอจริง
ไม่เห็นตัวเล็ก
3 2 1 ดีตัวเล็กไม่เห็น
ตัวเล็กแอบ
แล้ว ทำไมช่างนกไม่เข้าเฟรมกับเขาอ่ะ
ผมอายรับไม่ได้ถ้ากัดฝีมือตัวเองไม่ได้
ไป โอเค3 แต้มแจ่มแมว
ต้องชั่งหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ต้อง
พี่ก้อยผมต้องชั่งมาเนี่ย
เขาน้ำหนักมีอยู่แล้วน้ำหนักมีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแต่ว่าต้องชั่งรวมอีกทีนึง
อ๋อมันเขาไม่รู้ว่ากี่คนได้กี่แต้มผมไม่
อ๋อ
ต้องชั่งแล้วจะได้เช็คว่าสมมติว่าของบาง3ตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ต้องแล้วนะ
อ๋อ
ใช่ไหมของผมไม่ต้องแล้วนะ
ครับเอาชั่งหน่อยชั่งหน่อยให้เสมียนจดครับเขามีเสมียนมา
ตัวเดียว
ชัวร์หน่อยนะ เอาครับใครจะเช็คน้ำหนักมาเช็คจะกลับบ้านแล้วนะครับ ของผม
เอาเว้ยเอาหมูนี่เอานะ
3 แต้ม
ไปเจอมาเมื่อเช้าตัวเดียว
เดี๋ยวผมขึ้นก่อน น้ำหนักรวม6 โล เป๊ะครับ6 โลเป๊ะครับ อ่ะพี่แดงขึ้น
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ของผม6 โลครับ
6 โลบางเก้าครับเขียนว่าบางเก้า
บางเก้า6 โล
8 โลนะ
8 โลตรงเป๊ะ
มันกินน้ำเข้าไป
8 โลพี่เชื่อนะ
แล้วตอนช่างตอนนู้นไงนั่นไงกิฟ
วิทยา
ใช่กิฟอีกอ่ะเชือกอีกอ่ะ
ไปกินน้ำมาตอนไหนวะ
วิทยา
7 จุดเท่าไหร่เอง
7.776
7.76 เจอ 7.8 ทับไง
นั่นไง 7.9 เลยทีเนี้ยเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ
ปลานะกินน้ำเข้าไปอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นได้รางวัลเลยนะ
เอาไงล่ะทีเนี้ย
เอาของจีนช่างดูตา
เก้าของจีนมาจ้างทั้งนั้นอ่ะ
ถ้าไม่งั้นพี่แดงก็ได้รางวัล
เอาของผมครับคันนี้
ของพี่ชื่ออะไรคะ
นกช่าง
เมื่อกี้นะวิ
นกช่าง 4.4
4.2 4.42
ข้างหลังก็ยังเอาเหรอ
ขอชื่อด้วยนะครับบอกชื่อแล้วก็ผมจะได้แจ้งยอดว่าใครได้เท่าไหร่จริงๆไปไงจะได้ชัดเจน
หมูมาจากไหน
ไม่ถ้ากินน้ำมันก็กินน้ำเท่ากันแหละถ้า
17.1
หนักกว่าถูกไหม
ปฐมพงศ์
อ่า
ปฐมพงศ์
ปฐมพงศ์
มีถุงอวนด้วยตี17พอไอหนึ่งขีดนะไม่ต้องละ
เอา
มีถุงอวนด้วยมีเชือกด้วย
เอาพี่วิทย์ตัวเดียวก็คุ้มแล้วเอาของจีนก็มาชั่งใหม่ตอนนี้
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวจะเบียดรางวัลกันนะ
แดงแล้วเหรอ
ของเขา8 โลแล้วอ่ะ
โลยากแป๊บเดียว
ของเขา8แล้วเอามาชั่งดูดิ
ถ้าใหญ่กว่าไงมันก็ใหญ่กว่า
นี่
ลากมาด้วย
ของจีนกี่โลอ่ะ8เท่าไหร่เอาถ้าอย่างนั้นก็นั่นแหละมันต้องมาชิงรางวัลกัน
เท่าเดิมมันก็ต้องเท่าเดิมเลยพี่
ของพี่แดงมันขึ้น 7.96 แล้วอ่ะ
นายชดไม่เอา
ชดเอาห่วงออกก่อน
นายชดเอาห่วงออกนะครับ
หนักนะ
ห่วงหนักนะ
บวกห่วงครับ
นั่นห่วง
ปลดกิโลครึ่งปลดวาง
สามห่วง
ของบังไม่ใช่ถึง6 โลนะของบังที่เท่าไหร่
ยอมปลดปลา
6.8 6.08
อยู่ประมาณ6ได้
ผม
ว่าครึ่งกิโล
ผมว่าได้นะ
เศษๆอ่ะพี่ตัดออกไปเลยตัดน้นี่หน่อยๆเขาจะไม่ต้องปลดห่วงอยู่
ไอ้นี่เลยผมว่าฮุลาฮูปอ่ะ
นั่น
เห็นไหม
นั่นใหญ่สุดแล้วใช่ไหมครับแต่จีนั้น
แต่
ตัวนี้ไม่ใหญ่เหรอ
นั่นเลย
ก็ใหญ่
หาดูว่า
นะ
8.3
โอเค
เอาออกเลยอยากช่างไงตะดูตามตาช่างที่ออกให้หนูด้วยชื่ออะไรคะ
ชดช้อยครับชดช้อย
เขียนว่าชดชด
ตัวนี้แหละจะแย่งรางวัลกันไหม
ไม่ถ้าของเขาใหญ่กว่ายังไงก็ใหญ่กว่า
เราเป็นสักขีพยานอ๋อ
ลูกหมูทั้งคู่เลยไปยิงหมูเถื่อนที่ไหนมาเนี่ย
ผม ตีกับพี่นี่ก็
จริง ใช่อุปสรรคเยอะเกิน
โอ้โห
จะจุ่มฝุ่นก่อนก็ได้นะ
7.94
7.94 พี่แดงขึ้นใหม่อ่ะช่างใหม่พี่แดงปลดกิฟออก
เห็นไหม
7.94 พี่แดงช่างใหม่ สักขีพยาน
สักขีพยาน
บ่าวจีน
ครับ
บ่าวจีน 7.94 เอาลงออกพี่แดงขึ้น จะได้สิ้นจะได้ไม่ต้องเป็นข้อโกลหากัน 7.98
โอเคครับ
โอเคนะ
เอาแล้วตอนช่างตอนแรก
เคลียร์นะครับ
หายสงสัยป่ะทีเนี้ย
แค่ดูกับตาก็ของพี่วิทย์หนากว่าเยอะ
ไม่ของผมมันหนากว่าแล้ว
ไม่พี่วิทย์เอาน้ำ
ตอนแรก ไม่รู้เป็นไร
แต่เราก็ช่างไปชัดเจนนะตอนแรกอ่ะ
โอเคงั้นรางวัลใหญ่ก็เป็นเอกฉันท์
เอกฉันท์ถ้ายังไง
ไปข้อคอรหาครับ
คุยกันสองคน
ตอนช่างลูกล้อตั้งดี
ไม่ต้องนั้นหรอกก็เห็นกันอยู่
เห็นกันอยู่ก็ต้องตามกิโลละ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรกินได้2 ตัวแล้ว
หรือว่าตัวนู้นใหญ่กว่าเอาขึ้นมาชั่งไหม
ผมว่าอยู่
ของบ่อจีนช่างหมดเลยครับ
ของจีนช่างรวมด้วย
7.98เมื่อกี้ของพี่วิทยานะ
นี่ลากมาแล้วนะ
บ่อจีนเดี๋ยวบ่อจีน
ลากมาตั้งแต่นู่นแล้วเนี่ยไม่ได้ยก
แปดพอดี
โอเคได้
ใช่
ไม่
ถ้าเอาจากน้ำแล้วขึ้นช่างเลย
ใครว่างขึ้นก่อนขึ้นอีก ใครว่าง
เอาของใครก่อน
ที่อยู่ตรงนี้ช่างหมดแล้วที่อยู่ตรงนี้ช่างหมดแล้วเหลือนั่นอ่ะ
ไม่ใช่ตัวนั้นใหญ่กว่า
ก็ได้พี่จะได้ชัวร์
ทุกตัวครับเพราะว่าตาม
เอาแป๊บนึง
ลองดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แป๊บเดียวครับ
สองตัวเอาวางเลย
ปานินไม่ต้องชั่งครับ
ไปปลดอะไรลง
ชื่อครับขอ
เฮ้ยระวังเดี๋ยวมันดิ้นลง
เจ็คครับผมไม่โดนน้ำไม่ได้
แจ็ค 6.72
ค่ะ
เอาไปครับ ขอบคุณครับ
ผมเอาห่วงมา4 อันได้ปลา3 ตัวขาดอีกตัวนึง ขอตัวนี้ไหมล่ะ
เดียว ครับ
ตัวนั้นใช่ไหม <laughs> วางเลยครับพี่จีน
แป๊บนึง
ใช่ไหมอ๋อ
พี่เอาปลาออกดีกว่าหนูว่า
พี่เอา
จะหนักไหมอ่ะ เอาปลาออกดีกว่า ได้ใช่ไหม
2.5 อ่ะ 2.5 2.5
ไข่เขาหย่อน
ชื่ออะไรครับ
2.5 วิภา
อ่ะขึ้นเลยครับพี่จีน จะได้รู้ว่าตัวไหนหนักกว่านะขึ้นเลย
จะเอาตัวนี้ ตัวมันขึ้น
เดี๋ยวดูน้ำหนักตัวนี้ก่อน
ตัวนี้
ไปแล้ว
เล็กกว่า เล็กกว่า
บางกว่า
เห็นไหม เล็กกว่า
7.1 ไปกลับบ้านครับ
โอเคนะ
โอเคเจอกันใหม่แมตช์หน้านะครับ
บนใช่ไหม ว่ากูยังไม่ให้ครับ